สะพานถล่มมีใครเสียชีวิตป่ะ
มี
หรอ มีนะ หลายคนป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
สอง สาม
ไม่ได้ เขาบอกให้เอาของมาบางอัดข้างบนก่อน
ไม่ใช่เอาเข้าเลยหมายถึงว่าเอารถแทรกได้
พวกนี้อะไร
เดี๋ยวเอายาดมมา เพราะว่าเอาไปเสียบ
นี่
หนักเลยอะไรนมเลย
เดี๋ยวพอแล้วน้ำหัวได้เลยเนี่ย
น้ำผมไปไป
ไปเลย
ไม่แต่พี่กุ้งอยู่ตรง ไม่ตายแบบเป็นไอ้นี่ขึ้นมันขึ้นได้แค่เรืออยู่เขาข้ามไปมัน50เขาแบ่งไปกันคนละ
แบ่งน้ำหนัก
อ๋อเพิ่งมาเมื่อกี้ดิ เพราะว่ารถแวบ
ใช่เราตื่นสาย
เราต้องพักเยอะๆไงจะได้แข็งแรง
ไม่รู้
ไม่รู้
เต็มเลยใช่ไหม
ไม่รู้ยังไม่เต็มแต่เขานั่งไม่ได้มั้งเขานั่งอยู่นะ
นี่ไหม
ไม่นั่งเหรอ
ไม่
หน่อยเราก็จะไปใต้ แต่ปรากฏว่าพอเกิดปรากฏการณ์ชายแดนมาผมก็บริจาครวมเราก็หามาเพื่อจะเอาไปตรงนี้ด้วย ก็แล้วแต่ทหารเขาจะแบ่งไปอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาแต่เราก็แสดงเจตจำนงไปแล้ว
ครับ ของนี่เราหา
แล้วก็มีคนร่วมบริจาค ครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือทาง ชมรมและครอบครัวคุณพ่อนะครับคุณพ่อคุณแม่
ทั้งเสื้อผ้าขนม ปลากระป๋องน้ำดื่มข้าวสาร
ใช่
ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
ประชาชนให้ได้มากที่สุด
ให้แล้วดีกว่า
เผลอๆว่าแล้วกำลังจะดูว่าถ้าทหารเนี่ยมีความต้องการเพิ่มเราอาจจะมีกิจกรรมนี้เพิ่มรอ รับบริจาค
ดูสถานการณ์
ใช่ไม่รู้ว่ามันจะยาวนานแค่ไหน
บริจาคจนกว่า
ใช่ แต่รอบนี้ต้องไปก่อน
ช่วยก่อน
น่าจะได้ช่วยได้เยอะพอสมควร
สวยอยู่แล้ว AI ใช่ไหมอ่ะ สวยอยู่แล้ว ไม่ได้ AI ใช่ไหม สวยอยู่แล้ว
ครับสืบเนื่องจากมีปรากฏการณ์ มหาอุทกภัยที่ภาคใต้ครับก็คือที่หาดใหญ่ แล้วก็ชมรมโฮปเนี่ย นำโดย ประธานชมรม ดร.แนนดร.ปิยนุชแล้วก็คุณพ่อซึ่งเป็น ประธานอุปถัมภ์แล้วก็เป็นประธานกิตติมศักดิ์ดูแลทุกอย่างของคุณเรื่องกับคุณแม่ ได้มีการบริจาคไปที่น้ำท่วมนะครับก็น่าจะหลายเที่ยวแล้วก็ ผลสืบเนื่องมาจากการที่มีการบริจาคตอนครั้งนั้นนะครับก็มีของที่มีความจำเป็นต้องอุปโภคบริโภคที่ใช้ที่ไปที่นู่นด้วย แล้วก็เนื่องจากระยะเวลาที่ เรารวบรวมของเนี่ยมันผ่านมาน่าจะประมาณสักเกือบเดือนแล้วครับน้ำท่วมที่หาดใหญ่ก็น่าจะคลี่คลายไปแล้วแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อประมาณสักเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏการณ์กระทบกระทั่งกันที่ชายแดนอย่างที่ปรากฏในข่าวนะครับ แล้วก็ทางชมรมเนี่ยก็เลยมีความคิดว่า ของส่วนหนึ่งเนี่ย ที่เราไปที่ใต้เนี่ยก็เยอะแล้วก็น่าจะไปที่ชายแดนด้วยก็เลยมีการติดต่อไปที่กองทัพอากาศและก็กองทัพเรือก็ปรากฏว่ากองทัพเรือเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้ของในการที่ว่าจะต้องไปช่วยเหลือพี่น้องทหารกับประชาชนที่อยู่ในความดูแลกองทัพเรือที่เป็นศูนย์อพยพครับ ก็น่าจะประมาณสัก 7-8 พันคนเบื้องต้นนะฮะแล้วก็ 7-8 พันคนเนี่ยขาดสิ่งของพวกเครื่องใช้อะไรต่างๆอุปโภคบริโภคเราก็เลยมองว่าของที่เราเนี่ย เก็บไว้จำนวนมากเนี่ยนะครับแล้วก็รวบรวมมาเรื่อยๆเนี่ยก็ควรที่จะไปจุดนี้ด้วยครับก็เลยเป็นที่มาของวันนี้กองทัพเรือก็มารับแต่ว่าวันนี้ไม่หมดนะครับน่าจะมาอีกประมาณสัก 3-4 เที่ยวครับเพราะว่าได้วันละประมาณ 1,000 รถครับก็จะมีพวกข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องมาม่าแล้วก็พวกเสื้อผ้าแต่ฟังดูจากที่ทหารเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าถ้าไปชายแดนเนี่ยน่าจะมีพวกข้าวเหนียวพวกอะไรด้วยเพราะว่าทหารก็ต้องใช้ด้วยชาวบ้านก็ต้องใช้ด้วยส่วนเสื้อผ้าเนี่ยเบื้องต้นยังไม่จำเป็นแต่ว่าพวกน้ำพวกที่เราสะสมพวกมาม่าปลากระป๋องไม่จำเป็น เบื้องต้นก็ประมาณนี้
ข้าวเหนียวเนาะเราเตรียมข้าวเหนียวไว้ด้วยนะครับ
ข้าวเหนียวเรายังไม่เตรียมในครั้งนี้ครับเพราะว่ามีเป็นข้าวเจ้านะฮะส่วนมากเป็นข้าวเจ้าแต่ว่าเมื่อกี้ฟังจากพี่ทหารที่เป็นพันจ่าที่เป็นพลขับนะครับท่านบอกว่าถ้างวดหน้าถ้ามีข้าวเหนียวด้วยก็ดีเพราะว่าทหารจำเป็นต้องใช้ด้วยครับ ข้าวเหนียว
ไม่กลับมา
ครับ
เดี๋ยวนะ